ขายที่นาเนื้อที่ สาม ไร่ หนึ่ง งาน 78 ตารางวา อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท ติดถนนคอนกรีตทั้งสองด้าน ฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดเก่าสรรพยา ร้านสะดวกซื้อมี seven eleven มินิบิ๊กซี ปั๊มน้ำมันปตท ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ สี่สิบเจ็ด เมตร ลึกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อยู่ในแหล่งชุมชน ไฟฟ้าประปา และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้าถึง การคมนาคมสะดวก ห่างจากถนนลาดยาง เส้นหน้าที่ว่าการอำเภอสรรพยาประมาณ สี่ร้อย เมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอสรรพยาและศูนย์ราชการประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ห่างจากสายเอเชียประมาณ เจ็ด กิโลเมตร สามารถวิ่งตามถนนเส้นขนานกับแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงเขื่อนเจ้าพระยาได้ ระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยวัยเกษียณ ปลูกป่า ทำไร่ทำนา ทำสวน ขายไร่ละ ห้าแสนสองหมื่น บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ